หัวใจใครเต้นเร็วขนาดนี้ไหม ลองจับ pulse rate ดูว่าเต้นเร็วขนาดนี้ไหม โดยปกติเนี่ยหัวใจน้องๆจะเต้นไม่เกิน 100 ครั้งต่อนาทีเนาะนะครับ แล้วแต่ activity ที่ด้วยเนาะ สมมติว่าน้องนั่งอยู่เนี่ยอาจจะแค่ 50 60 70 ไม่เกินนี้หรอก ถ้าน้องเดินก็อาจจะมีบ้างเนาะ80 90 100 แต่ไม่เกินอยู่แล้ว แต่ถ้าน้องวิ่งจ็อกกิ้งเกินได้อันปกติ แต่ว่าถ้าขนาดนี้นั่งนิ่งๆ แล้วหัวใจเต้นเร็วขนาดนี้อันตรายนะครับ ต้องรีบไปพบคุณหมอแล้วแหละนะครับเขาเรียกโรคนี้ว่าโรค supraventricular tachycardia หรือ sinus tachycardia คือหัวใจเต้นเร็วมากๆนั่นเอง เห็นแล้วหัวใจสั่นแทนเลยอะจริง ๆ แล้วนะครับหัวใจเต้นได้ยังไง น้องๆรู้กันไหม ถ้าอยากรู้มาดูกันข้อนี้เป็นข้อสอบที่ยากขึ้นมาหน่อย ยังไงก็จับเวลา เพราะว่ามันใช้ concept ทั้งหมด 2 เรื่อง เรื่องแรกคือ pacemaker เรื่องที่ 2 คือเรื่อง blood pressure ถ้าใครยังไม่เคยดูคลิปไปดูคลิป blood pressure ก่อน แล้วค่อยมาทำข้อนี้นะ จริงๆ แล้วเนี่ยหัวใจของเราเองเนี่ยสามารถสร้างกระแสไฟฟ้าได้เนาะเขาเรียกว่า pacemaker คำว่า pacemaker คืออะไร pace แปลว่าจังหวะเนาะตัว pace เองเนี่ยเราเรียกว่าจังหวะแปลว่าจังหวะตัวนี้เนาะเราเรียกว่าจังหวะ maker คือผู้สร้าง ดังนั้นชื่อมันก็เลยออกไปเทอมเขาว่าผู้สร้างจังหวะนั่นเองคราวนี้ผู้สร้างจังหวะถ้าน้องเข้าใจง่ายๆ ก็คือเหมือนรถอะมันเหมือนรถที่เอามาพ่วงกันที่มีความเร็วไม่เท่ากัน คนที่ไวสุดจะสามารถลากคนที่ช้ากว่าได้ดังนั้น main หลักเนี่ยเราจะมาดูกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัว pacemaker หลักๆนะจะมีประมาณสัก3ที่เนาะที่แรกก็คือเป็น SA node ที่ที่ 2 ก็คือบริเวณ His bundle เราเรียกว่า His bundle ก็จะเป็น pacemaker ตัวที่ 2 และตัวที่ 3 ก็คือบริเวณที่มันเป็น ventricle พี่ปามให้เป็นส่วนที่3แล้วกันนะครับก็คือ ventricle ไปเลยก็ได้นะพวกกล้ามเนื้อเนาะวันนี้เริ่มต้นก็คือเวลาเราเคลื่อนที่ครับที่ SA node เนี่ยมันจะได้รับการกระตุ้นมาเนาะจาก sympathetic parasympathetic ก็ตามเนาะมันสามารถสร้างจังหวะกระแสไฟฟ้าได้ ก็เป็นจุดแรกเราเรียกว่า SA node SA node เองก็จะส่งกระแสไฟฟ้าเพื่อครอบหัวใจห้อง atrium ไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายหรือด้านขวาเนาะจุดนี้เป็นผู้สร้างมันจะมีสายไฟ สายไฟมันก็จะโยงระยางให้ cover หัวใจทั้งซ้ายและขวา atrium นั่นเองดังนั้นพอหัวใจมัน cover แล้วเนี่ยสภาวะที่เกิดขึ้นก็คือ atrium จะเกิดการบีบตัว กระแสไฟฟ้าก็จะส่งไปที่ AV node AV node เนี่ยชื่อมันตั้งมาเพราะว่ามันอยู่บริเวณเนาะระหว่าง atrium กับ ventricle ไอ้ตัวเนี้ยมันมีไว้ทำอะไร ปกติแล้วกระแสไฟฟ้าเวลามันวิ่งมันจะวิ่งไวมากถูกไหมจาก atrium จะวิ่งลงมาที่ ventricle ไอ้จุดเนี้ยเป็นเหมือนจุดแบบรอก่อนนะรอให้เลือดที่ atrium ไหลไปก่อนกระแสไฟฟ้าค่อยลงมาที่ ventricle ไม่งั้น ventricle จะบีบตัวเลย เขาก็เลยเรียกว่าจุด AV delay นั่นเอง เราก็จะเรียกสั้นๆว่าทำหน้าที่เป็น delay หรือ AV delay เพื่อป้องกันไม่ให้กระแสไฟฟ้าวิ่งไวจนเกินไป ไม่งั้นเลือดจะไหลจาก atrium มาสู่ ventricle ไม่ทันนั่นเอง พอเลือดมันชะลอเสร็จแล้วใช่ไหมเรียบร้อยแล้วเนาะก็ไปจุดถัดไปครับ จุดนั้นก็คือ His bundle His bundle เองก็คือเป็นจุดตรงกลางเหมือนทางแยก ถ้าน้องมีทางแยกซ้ายกับขวาเนาะจุดเนี้ยก็คือจุดเริ่มต้นที่จะไปขวาหรือจะไปซ้าย แต่ในกระแสไฟฟ้าเนี่ยครับมันไม่เลือกหรอกมันไปทั้งสองทางที่มี resistance ต่ำก็เขาจะเรียกว่าด้านซ้ายกับด้านขวาก็ได้ เราจะเรียกว่า left กับ right bundle branch ที่ปามเขียนง่ายๆแล้วกันนะว่าเป็น bundle branch ก็คือปีกด้านซ้ายกับด้านขวา ก็จะส่งกระแสไฟฟ้าไปเนาะส่งไปอีกท่านก็คือเป็น Purkinje นะครับเราเรียกว่า Purkinje เนาะน้องๆในคลาสหนึ่งของมสวเนาะก็ตั้งชื่อไว้ว่า Purkinje จริงๆก็คือ Purkinje fiber นั่นแหละเป็นเส้นใยแล้วก็ไปเชื่อมกับกล้ามเนื้อเนาะพวก myocardium นะครับกล้ามเนื้อหัวใจเพื่อให้กล้ามเนื้อหัวใจเกิดการบีบตัวนั่นเองพอกล้ามเนื้อหัวใจบีบตัวเลือดก็จะ pumping ออกดังนั้นเวลาเราดูก็ cover ง่ายๆครับ pathway ของการลำเลียงเนี่ยกระแสไฟฟ้าก็เริ่มที่ SA node ส่งไปที่ AV node AV node ทำหน้าที่ในการ delay สัญญาณให้เลือดจาก atrium สู่ ventricle ก่อน พอไหลไปได้ระดับหนึ่งกระแสไฟฟ้าก็จะส่งไปที่ His bundle His bundle ก็ทำหน้าที่ในการกระจายกระแสไฟฟ้าไป 2 ข้างซ้ายกับขวานั่นเอง ก็คือ left กับ right bundle branch นะครับแล้วก็ส่งไปที่เส้นใยเพื่อไปเชื่อมกับกล้ามเนื้อให้เกิดการบีบตัวนั่นเอง หัวใจจะเต้นช้าหรือเต้นเร็วขึ้นกับใครหนึ่งก็คือขึ้นกับ SA node เราสามารถกระตุ้นเขาได้โดยใช้ sympathetic หรือยับยั้งการกระตุ้นเขาได้โดย parasympathetic นั่นเอง ดังนั้นที่น้องจำกันนะว่า sympathetic นั้นทำให้หัวใจเต้นเร็วนะครับก็คือส่วนนี้แหละมันไปกระตุ้น SA node หรือ parasym ไปกระตุ้นให้หัวใจเต้นช้าก็ส่วนนี้แหละมันไปยับยั้ง SA node ไม่ให้ทำงานเร็วพี่ปามก็มาดูตัวอย่างง่ายๆเนาะเราจะเห็นว่าใน pattern เนี่ยมันก็จะมี normal sinus แล้วก็ sinus tachy แล้วก็ sinus brady นะให้เราดูเป็น waveform ก็พอ มันจะมี waveform อยู่นะ ตัวแรกเราจะเรียกว่า P wave ใช่ปะแล้วก็ก้อนตรงกลางที่เป็น pattern เนาะเราเรียกว่า QRS complex แล้วก้อนสุดท้ายเล็กๆตัวนี้เนาะเราเรียกว่า T wave ดังนั้นถ้าเราดูเนี่ย pattern ของมันเราดูเป็นกรอบก็ได้นะ ไม่ได้ยากจนเกินไปให้ดูเป็นกรอบความรู้ น้องก็จัดเป็นกรอบกรอบกรอบเราก็จะเห็นว่ากรอบแต่ละกรอบเองเนี่ยจะมีระยะไม่เท่ากันถูกไหมแต่ละระยะจะไม่เท่ากัน ถ้าระยะกรอบหนึ่งมันไวมากๆนั่นแหละหัวใจเต้นเร็วแต่ถ้ากรอบแต่ละกรอบเองเนี่ยมันห่างกันมากๆ ก็หัวใจเต้นช้า ให้เราดูเป็น pattern ก็ได้นะครับคำถามก็คือ PQRST เนี่ยมันหมายถึงอะไร พี่ปามอธิบายให้สั้นๆละกันนะครับ P wave ก็คือ SA node นั่นแหละสร้างกระแสไฟฟ้าแล้วก็ cover ทั้งหัวใจ เราก็จะเปรียบเสมือนว่า atrium เนี่ยเกิดการบีบตัว กระแสไฟฟ้าก็จะส่งลงไปถูกไหมมันก็จะมีช่วงที่ delay มันก็จะเป็นเส้นตรง ถัดมาเป็นที่ QRS complex ก็คือ cover ไปที่ ventricle แล้ว นั่นหมายความว่าช่วงนี้ก็คือ ventricle เกิดการบีบตัวนั่นเองเห็นไหมเมื่อ ventricle บีบตัวเลือดก็ไหลออกเรียบร้อยแล้วพอหัวใจเริ่มคลายตัวเราจะเจอ T wave ครับดังนั้น T wave คือช่วงที่ ventricle เกิดการคลายตัวนั่นเองก็จบแล้ว อันนี้เราเรียกว่าเป็นกราฟ ECG เนาะนะครับ electrocardiogram ว่าหัวใจที่เราเห็นตืดตืดตืดที่เราเห็นในหนังเนาะมันก็จะมีประมาณนี้แหละ P wave QRS complex หรือว่า T wave ก็เป็นเพียงแค่พื้นฐานเพื่อให้เราเข้าใจว่ากราฟที่เราเห็นนั้นมันหมายความว่ายังไงแล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงใน pacemaker ก็จบแล้ว โอเค มาพี่ปาล์มเฉลยให้นะครับว่าข้อนี้เราจะเล่นอะไรเนาะเรามาดูก่อนว่าหมายเลข 1 2 3 คืออะไร แล้วก็ ABC น่าจะหมายถึงอะไรเนาะรูป A เนี่ยเขาน่าจะอธิบายในเรื่องของวาล์วนะพี่ปาล์มเดาว่ามันคือ ATO นะครับ ventricular valve พี่ปาล์มเขียนง่ายๆแล้วกันนะ มันคือ AV valve หรือเปล่าส่วน 2 เนี่ยน่าจะเป็นเลือดจากเลือดที่ได้รับเหรอพี่ปาล์มคิดว่าน่าจะเป็นเลือดที่ได้รับนะครับ3น่าจะเป็น semilunar valve นะครับสภาวะแรกน่าจะเป็นภาวะ diastole นะอันที่2เหรอน่าจะเป็นการบีบตัวนะครับพี่ปาล์มขอเดาว่ามันคือสภาวะ systole นะครับก็น่าจะเป็นประมาณนี้ครับเกี่ยวกันนะเป็น cycle พี่ปาล์มว่ามันเป็น cardiac cycle โครงสร้างที่ 1 ก็คือเขากำลังจะสื่อว่าถ้า AV valve เปิดในภาพ A แต่ปิดในภาพ C cat ก็ถูกสิ ถูกไหมก็เลือดไหลจาก atrium สู่ ventricle ก็ AV valve เปิด แต่ว่าถ้าเป็น systole เห็นปะเลือดก็ไหลออกไปแล้วถูกไหมก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร อันนี้น่าจะเป็นภาวะ systole ได้ เพราะเลือดมันไหลออกไปแล้ว ข้อหนึ่งก็ถูก pacemaker เริ่มสร้างกระแสประสาทในช่วง A ไป B จากภาพ A ไปภาพ B เพื่อกระตุ้นให้ atrium เกิดการบีบตัว พี่ปามว่าผิดเนาะเพราะว่าภาพ B เนี่ยventricle บีบตัวไปแล้ว ventricle นะครับบีบตัวไปแล้ว ดังนั้นน่าจะผิดนะข้อนี้ไม่ตอบครับ ถ้าวัด ECG เนาะของ PQRST จะพบว่าภาพ C แสดงระยะที่ยอด peak มีความสูงมากที่สุด ก็เรามาดูก่อนนะ ภาพ C ก็คืออะไร เอา P ก่อน น้องเรียนไปแล้วเนาะก็คือ P wave หมายความว่าอะไร หมายความว่า atrium เกิดการหดตัวถูกปะ QRS complex หมายความว่าอะไร QRS complex ก็คือ ventricle เกิดการหดตัวถูกไหมและ 3 ก็คือ T wave นะครับ T wave ก็คือ ventricle เกิดการคลายตัวเนาะดังนั้นถ้าเป็นรูปที่3เนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นช่วงที่ semilunar valve เปิดเนาะก็จะเป็น systole แสดงว่า ventricle เกิดการบีบตัว ก็คือช่วง QRS QRS ก็คือเป็น peak ที่เป็นไงนั่นเอง ถ้าเราเห็น peak ถูกปะ peak มันก็จะสูงที่สุดเช่นกัน ดังนั้นตัวนี้คือ Q ตัวนี้คือ R และตัวนี้คือ S ตัวนี้คือ P wave ตัวนี้คือ T wave ดังนั้นข้อนี้ก็เป็นไปได้ว่าเป็นช่วงความสูงที่สุดใช่ไหมใช่ครับ ถัดมาภาพ C แสดงระยะที่หัวใจส่งกระแสประสาทจำนวนมาก และกระแสประสาทกระจายไปทั่วห้อง atrium ข้อนี้ไม่น่าใช่เนาะน่าจะเป็นทั่วห้อง ventricle มากกว่า ข้อนี้พี่ปาล์มน่าจะเฉลยเป็นถูกผิดถูกผิดเข้าใจกันครบหรือเปล่า ถ้าไม่เข้าใจพิมพ์คำถามมาใต้คอมเมนต์ได้เลย พี่ปาล์มจะมาไล่อธิบายให้ฟังนะครับ แล้วพบกันในคลาสครับ บ๊ายบาย